Chest X-ray เนี่ยเป็นการถ่ายภาพที่จำนวนเนี่ยมันมากที่สุดเลย ในบรรดาภาพถ่ายทั้งหมดเลยนะคะจำนวนเยอะแต่ว่าเรายังมีความสามารถในการจัดการเนี่ยได้ไม่เยอะ เพราะว่าจำนวนแพทย์ที่จะมาดูแลตรงนี้ยังมีน้อย เป็นภาพ สอง ดี สอง มิติ ยังไงมันก็มี limit เพราะฉะนั้นคือเราจะต้องเอาไหนๆมาช่วยทำให้เรา overcome ตัว limitation พวกนี้ความตั้งใจของ Perceptra เนี่ยคือ Perceptra ต้องการที่จะทำให้ตัวเทคโนโลยีมันเข้าถึงทุกๆโรงพยาบาลเลย อะไรที่เป็นตัวช่วยก็จะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละ เอ ไอ จริงๆแล้วโรงพยาบาลพยาบาลเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของ Data ทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพถ่าย มันไม่สามารถเอามาและแปลความได้ตรงๆเหมือนตัวหนังสือ ทุกวันนี้ภาพถ่ายเยอะมากเลย แต่เราดึงข้อมูลออกมาได้แบบค่อนข้างน้อยนิด คือไม่ว่าจะเริ่มจากโจทย์อะไรอ่ะ มันไม่มี there's no such bad problem ที่เราอยากจะ solve อะเนาะ แต่ว่าปัญหามันคือเราจะทำยังไงเพื่อให้ตอบโจทย์สิ่งนั้นได้จริง และทำแล้วมันเกิด value ขึ้นคนที่ไม่สนใจ เอ ไอ เนี่ยควรจะกลัวแพทย์ที่สนใจ เอ ไอ และใช้ เอ ไอ มาเป็นตัวช่วยมาแย่งงานมาก เอ ไอ ออกมาเนี่ยไม่ยาก แต่ว่าจะทำออกมาและเข้าไปอยู่ในการใช้งานจริง และเขาใช้ต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานเนี่ยอันนี้ยาก